เรื่องนี้ฮะในช่วงที่ผ่านมามีประเด็นคำถามถึงการกู้เงินขยายเพดานหนี้สาธารณะของรัฐบาลมากมายนะฮะเขาก็มีการสรุปมาแบบนี้ฮะคำว่าหนี้สาธารณะก่อนอ่ะขยายความให้คุณผู้ชมฟังตามความหมายก็คือหนี้ที่ถือโดยรัฐบาลกลางหนี้ที่ถือโดยหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรของรัฐรัฐวิสาหกิจการค้ำประกันหนี้สินโดยรัฐบาลซึ่งการการเกิดขึ้นของหนี้สาธารณะส่วนใหญ่ของรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยมาจากการดำเนินนโยบายแบบขาดดุลคือรายได้ของรัฐเนี่ยน้อยกว่ารายจ่ายของรัฐทำให้ต้องมีการกู้เงินเพื่อมาชดเชยการขาดดุลในแต่ละรอบปีงบประมาณ การกู้เงินของรัฐบาลเนี่ยมีหลายช่องทางอย่างเช่นจากสถาบันการเงินทั้งในแล้วก็ต่างประเทศจากภาคเอกชนจากรัฐบาลต่างประเทศจากองค์กรทางการเงินระหว่างประเทศนะฮะอันนี้
ค่ะ
คือคำว่าหนี้สาธารณะ
อา
หนี้สาธารณะแล้วก็เพดานหนี้สาธารณะหรือว่าเงินกู้ของไทยในปัจจุบันนะฮะทางกระทรวงกระทรวงการคลังเนี่ยรายงานหนี้สาธารณะของไทย ช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ เก้าจุดหกสอง ล้านล้านบาทหรือว่า ห้าสิบเก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่ง ใกล้เคียงกับเพดานก็คืออยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะฮะซึ่งเป็นกรอบความยั่งยืนทางการคลังเก่าก่อนที่คณะรัฐมนตรีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะได้มีมติเห็นชอบให้ขยายเพดานการก่อหนี้ได้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือว่ากันง่ายๆก็คือกู้ได้อีก หนึ่ง ล้านล้านบาทนอกเหนือจากแผนบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ
ค่ะ
ต้องมาดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดถึงความจำเป็นของการขยายเพดานหนี้ครับ
ค่ะ ทางด้านของนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะ ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ท่านก็ได้เคยอธิบายไว้ว่าเพื่อเพิ่มพื้นที่ทางการคลังให้กับรัฐบาล แล้วก็ไม่เป็นอุปสรรค หากรัฐบาลเนี่ยมีความจำเป็นต้องกู้เงินเพื่อดำเนินนโยบายการคลังในระยะปานกลาง โดย โดยยังคงมีความสามารถในการชำระหนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเพื่อให้ประเทศมี มีช่องทางในการกู้เงินที่มีความจำเป็นต่อต้องกู้จำนวนมากเพื่อฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาเศรษฐกิจที่จะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ
ก็นี่คือ
นี่
หลักการ
ค่ะ
พูดถึงหลักการไปแล้วเอาให้เห็นภาพดีกว่าว่ากู้สองรอบนะฮะรวมแล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทเนี่ยเอามาทำอะไรบ้าง
ค่ะ ก็เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีพระราชกำหนดให้อำนาจจากกระทรวงการคลังเนี่ยกู้เงินเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเยียวยารวมถึงฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิดโควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือ สอง ฉบับแรก ฉบับแรกเนี่ย หนึ่ง ล้านล้านบาทค่ะ แล้วก็ฉบับที่สองเนี่ยอีก ห้าแสนล้านบาท รวมเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะคะ ก็เป็นข้อมูลจากสำนักบริหารหนี้สาธารณะค่ะ ก็พบว่าเบิกจ่ายและครม.อนุมัติโครงการไปแล้วเนี่ยจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ก็อยู่ในฉบับที่สอง จำนวน สี่แสนสองหมื่นแปดร้อยหกสิบห้า ล้านบาทค่ะ ก็ยังเหลือยังไม่ได้เบิกใช้ แล้วก็ครม.เนี่ยยังไม่ได้อนุมัติอีกประมาณ เก้าห มื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทค่ะ ถามว่าแล้วกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทเนี่ยที่เบิกแล้วก็ครม.อนุมัติไปแล้วน่ะนำไปใช้แล้วก็จะใช้อะไรได้บ้างนะคะ ก็บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยนำไปใช้ตามชื่อของพรก.แก้ไขปัญหาเยียวยาฟื้นฟู ก็จะผ่านโครงการแล้วก็แผนงานจำนวนมากนะคะ
ครับ
นี่
นี่ถามว่าเอามาใช้ทำอะไรบ้าง
ค่ะ
นะฮะตอบได้ชัดเจนเลยที่ตรงกับช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ค่ะ
เลยครับ
ก็คือจัดหาวัคซีนป้องกันโควิดที่ประชาชนชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติในประเทศไทยเนี่ยได้ฉีดไปแล้วกว่าร้อยละเจ็ดสิบหกในเข็มแรกนะคะ ส่วนเข็มที่สองเนี่ยกว่าร้อยละเจ็ดสิบค่ะ เข็มที่สามเนี่ยกว่าร้อยละยี่สิบเจ็ดนะคะ แล้วก็ยังมีเข็มที่สี่เนี่ยรวมทั้งวัคซีนรุ่นใหม่ในอนาคตที่จะจัดหามาบริการฉีดให้แบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนั่นเองค่ะ ก็จะจัดหาอุปกรณ์การแพทย์เวชภัณฑ์ในการรักษาป้องกันการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ค่าตอบแทนบุคลากรทางแพทย์นะคะ หรือว่าอสม.เยียวยาประชาชนทั่วไปอย่างโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นะคะ ลดค่าน้ำค่าไฟเงินเยียวยาผู้ประกันตน งบอุดหนุนนายจ้างให้จ้างต่อนะคะ เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ เงินช่วยเหลือเกษตรกร แล้วก็ผู้ที่ประกอบอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ แล้วก็อุดหนุนโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั่นเองค่ะ
นี่คือคำตอบนะฮะว่ารัฐบาลกู้เงินมาทำไม
ใช่ค่ะ
นะฮะกู้สองรอบรอบแรกเนี่ยหนึ่งล้านล้านบาทรอบที่สองกู้เพิ่มอีกห้าแสนล้านบาทรวมแล้วเงินกู้ทั้งสิ้นสำหรับพรกฉุกเฉินเอามาใช้ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็คือ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
ค่ะ
เอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
ค่ะ
รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆรวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจไงเศรษฐกิจมันไม่เดินนะเพราะว่าธุรกิจหลายอย่างหยุดไปในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
สิบเก้า ทำยังไงล่ะจะมีเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในระบบได้ก็เนี่ยอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบผ่านโครงการต่างๆอย่างที่เราได้นำเรียนคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่
ค่ะ
แล้วหลายคนคงสงสัยฮะว่าเอ๊ะแล้วรัฐบาลก่อนๆมีการกู้เงินแบบนี้ไหม
อา
นะฮะอ่านะฮะก็มีทั้งออกเป็นพรบแล้วก็พรกนะฮะอย่างยกตัวอย่างอย่างรัฐบาลทักษิณฮะออกเป็นพรกเงินกู้ เจ็ดจุดแปด แสนล้านบาทเพื่อช่วยเหลือกองทุนเพื่อการฟื้นฟูระบบสถาบันการเงินเฟสสอง รัฐบาลอภิสิทธิ์นะฮะใช้พรกเงินกู้ สี่แสนล้านบาทเพื่อฟื้นฟูแล้วก็เสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับกู้ผ่านพรกกู้เงิน สามจุดห้า แสนล้านบาทเพื่อวางระบบการบริหารจัดการน้ำและอีกฉบับนะครับก็คือพรบเงินกู้ สอง ล้านล้านบาทเพื่อโครงสร้างพื้นฐานนะฮะแต่กฎหมายกู้เงินฉบับนี้เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะฮะอ้าวรัฐบาลก่อนก็มีการกู้ตอนนั้นไม่ได้มีวิกฤตเหมือนโควิด
ค่ะ ใช่
สิบเก้า ด้วยก็มีการกู้อันนี้คือถ้าจะพูดไปเนี่ยเป็นเรื่องของการบริหารจัดการซึ่งสามารถดำเนินการได้นะฮะก็มีข้อกฎหมายมีพรบมีพรกต่างๆรองรับอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ประเทศอื่นกู้เงินหรือไม่นะฮะ
ใช่
นะฮะ เขาบอกว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อเศรษฐกิจแล้วก็สังคมทั่วโลกนะฮะเขาบอกหนักเป็นประวัติการณ์ในรอบ หนึ่งร้อย ปีเลยก็ว่าได้ ดังนั้นครับเกือบทุกประเทศทั่วโลก มีการกู้เงินแล้วก็ขยายเพดานหนี้สาธารณะกันทั้งนั้น ยกตัวอย่างข้อมูลจากสถาบันการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ นะฮะ ไอ เอ็ม เอฟ นี่เราเคยกู้นะ
ค่ะ
<laughs> วิกฤตต้มยำกุ้งที่ผ่านมานะฮะ
ใช่
ดูข้อมูลจาก ไอ เอ็ม เอฟ เมื่อปีที่ผ่านมาญี่ปุ่นฮะประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับสามของโลก มีประชากรกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านคน แต่มีหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี มากที่สุดครับ หนี้ของญี่ปุ่นนะฮะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี
ใช่ค่ะ
นะฮะสองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดีพี
อา
ประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างทางยุโรปอย่างอิตาลีเนี่ยฮะประชากร หกสิบ ล้านคนใกล้เคียงกับประเทศไทยมีหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่สาม ล้านอ่าขออภัยครับ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาครับขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกมีประชากร สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านคน มีหนี้สาธารณะ มากกว่า หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ใกล้ๆฮะประเทศในเพื่อนบ้านอาเซียนของเราประชากรประมาณ หก ล้านคน มีหนี้สาธารณะ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะฮะประเทศไทย
ค่ะ นี่
ตอนแรกเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ล่าสุดขยายเพดานไปให้สามารถกู้ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเทียบกับประเทศที่ พัฒนาแล้วเหล่านี้ถือว่าของเราก็ยังน้อยอยู่นะ
ค่ะ ยังน้อยอยู่ค่ะ
ถ้ากู้แล้วเอามาอัดฉีดในระบบแล้ว เศรษฐกิจเดินต่อไปได้ก็น่าจะเป็นผลดีต่อภาพรวมของประเทศนะครับ
ถูกต้องค่ะ